สวัสดีครับวันนี้สิบล้อเอาผาสมล้มโคเรานะครับบิดบอบิดไปเออบิดย่งางบิดเอาก็ได้ดอกวิไม่ย่างดอกได้ไดไดยู่ น่นเหคือโบเซ่ไปทึ่งน้ะเซนน่น ok ไม่เจ้างเปิดไฟนั่นขึ้น่ะเซนน่ะเรัลระจอดยินเบียวได้แล้เลียงหรอกหลวงพุทธเออนั่นแหละ้างไปซื้อนั่นแหละโอ้ยยังดอกปิดไปนั้นมันจะหักได้น่ะปิดลุ่งไป รวเบิ้งลวดเนี่ยไนพ่อเนี่ยเบิ้งรถดเน่ยเบิ้งรถดไหนลนี่รดเหลี่งโอ้แต่้งแตลรดเกี่ยวเขาเงาง้าพว่าเป็นแยงแต่งแต่มัโคตว่เขาางๆขุดอยู่แถวนียูอะเขาทาวะลเบียดเขาทาวะลเีดเขาทาวะ่อ จังในโยขอบ้านคึ้จอดไม่หันสันเขาขอไปโหลดนั่นดอก ang, เอาเสือไม่นั่นเนาะว <อ couples. S 2> ่าม <size India> mm. ันเสือไม่เนาะกัดเสือไม่นั่นอยู่เม้นวะโตไปแต่งดอกไม้ครับนั่นแม่บอกเอาด้อไม่ได้บอกแม่ตะบุญเนี่ยกูเบียนนะบอกกูเบียนนะบอกบนนั่นเนาะขึ้นจะให้บอกเขาไปบ้านเขาบ้านยังไม่หัดบ้านหรอเขาบ้านรถตัวเขาไปแหนเขาไปเก็บเฮ็ดต่แม่กับลูกพ่ยอ่ะ รถไปจอดไว้เสร็จรถอย่างก็จอดไปนะบ้านข้าเจ้าอย่เดีบ้านเอารถข้าเจ้าไปไม่ได้เตี๋ยน้อนไปยากกลายเปนเตี๋ยวน้อนไปขอบเปลื่นรถถ่ายอยู่เหมนกันมีเปลื่อนรถตีเป้าหนาหลายเบื้องหน้าเพื่นมันยังอันนี้อยู่นะเจ้าเลี้ยวเบื้องบน เห็นยังเขายังใส่เหมือนเลนเน่นไหนเพห็นปะตุ้มมุ่นเอ๋เนี่ยเบื้งสีเฟียมดีเฟียมยังมัหลอกบืงอันนี้สว่องหล่อน้ะมยังบกรโดกเห็นปะหล่อน่ะมันยังหนาอยู่นี่เลี้ยวเบิ้งสิเนี่ยเห็นปะนี่มันยังหนาอยู่มันยังว่าเขินสีสันนีเห็นปอนเนี่ยอันนี้เขาบ่นอันคั้นอยู่นั่นมันมันปาดสีปาดเปียนนี่เด้เ,เอาโซ่อีกทีนึงเดียเ่ยสินสสสนส้นยังบ้า